เป็นทางด้านของบ้านสกีครับเสื้อสีดำครับพบกับทางด้าน ชัดเจนครับสีน้ำเงิน ผมกำลังนักเตะครับ ครบครัน ชัดเจนบอกไม่มีตัวไม่มีตัวสุดท้ายก็มีสำรองจนได้นะฮะ <laughs> สุดท้ายก็ น่าหาสำรองมาจนได้นะครับ สำรองก็พี่สน กับได้เฮียก้าวนะครับ ที่เรามีพี่แสงอีกคนนี้รวม200กว่าแล้วนะครับในทีมอายุนี่ <laughs> เช่นเดียวกับทางด้านบ้านสกรีนครับก็รวมๆกันนี่ก็จะเกือบ
เช่นิรันดร์เงี้ย
300-400แล้วครับ
วุฒิเงี้ย
โอ้
แน่นๆเลยครับฝั่งนู้นครับอายุครับ
เกมเริ่มครับบ้านสกรีน เสื้อสีดำ
จ่ายที่พี่เสื้อสีม่วงเลยครับ
พบกับทางด้านของชัดเจน สีน้ำเงินครับบาลกินสีดำ ให้มาที่เกแป๊บ ออกไปโบวี่สายคึงครับคึงจนเมียจะทิ้งแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับบอลทางขวามาแล้วแป๊บซี่บอกโมโหครับโมโหเรียกใครเกเกอกูไม่ได้เป็นเกกูเป็นกระเทยครับโมโห ยังได้อยู่ครับนี่ครับมาเบสิกดีนะฮะอดีตนักฟุตบอล กาหน้าครับอดีตทีมชาติกาหน้ารุ่นอายุไม่เกิน19 ปีครับจังหวะนี้แล้วเข้าซ้ายกับสุภเชษฐ์โอ้โห นี่ก็เรียนแบบสู่เชานะฮะจากนักมวยครับสู่นักบอล
แต่ก่อนเป็นอะไรฮะเป็นสุพรรณครับ
ครับผมต่อยมวยจนไม่มีใครต่อยด้วยนะครับก็เลยมาเตะบอลแทนครับเผื่อจะได้ต่อยคนเอ้ยไม่ใช่ครับ <laughs> คนละกีฬาครับ บาสกีครับทางขวา หมู่เกาะโซโลมอนครับโอ้โห วันนี้เจอต้นสังกัดเก่า ชัดเจน นักเตะวันนี้เจอกับไอ้แป๊บครับโอ้โหสูสีเลยครับบอลมาครับพี่ออส ขึ้นไปทางขวาเดี๋ยวเข้ามาโซโลมอน ไปได้ครับบอลอยู่ทางหน้าซ้าย คิวทำง่ายล็อกเจอกันโบผ่านไปแล้วยิงลูกบอลนี้โอ้โห ใส่ประตูกันมา
อย่าปัดทิ้งไม่ได้นะจังหวะนี้ยังกระโดดขึ้นอยู่นะฮะ
โดดขึ้นครับรุ่นนี้ก็ยังไหวอยู่ครับ <laughs> รุ่นนี้ก็ยังไหวอยู่นี่ชัดเจนที่ขุดกันมาทั้งนั้นเลยนะครับกำลังจะนอนกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ขุดนัดกันออกกันมาครับเตะบอลกันก่อนครับ
กลับไปสมาคมแม่บ้านเล่นยับแน่นอนเลยฮะ
ครับผม
รวมตัวแล้ว
อ้าวโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ ซัดเข้าไปแล้วครับ1-0ครับหมายเลข2ครับตัดเข้าซ้ายยิงจังหวะนี้ โอ้ย นั่งตรงนี้อันตรายมากครับ ระแวงหลัง ใครจะทำอะไรก็บอกก่อนเลยครับ
เอาพี่ยัน
ยันให้มาโต๊ด
ฝากจังหวะนี้แล้ว
โอ้โห โต๊ดครับแม่ยิงเดียวนี้หลุดออกไป ยันให้มาเอาไม่ดี สุประเชษพิเชษให้มาโบวี่ ไม่ผ่านก็โอ้โหนี่ครับเซนนะจอประสบการณ์ครับพี่อัน ให้มาคิวยืนแบ็คครับตอนนี้ มีตรงกลางเป็นทางด้านของโซโลวอง พี่ออสให้คืนมา ตั้งกันใหม่เลยครับที่แดนหลังครับพี่อัน ทางที่คิว ตอนยึกยึกยักยักยัดกลางโซโลมอน อ่อนออกทางขวาครับ แย่งกลับมาได้เอาเชษหรือพี่ รอสจังหวะนี้เจอกับพี่เชษโอ้โหนี่ครับมาระดับ VIP เจอกันครับโอ้โห เอา โดนอะไรครับตรงนี้ ปรับกล้องอยู่ครับ เอาเหมือนจะเจ็บหนักหรือเปล่าครับ
ครับบาดเจ็บฮะ เชียร์การแป๊บนึงครับ
โดนอะไรเข้าครับมองไม่ทัน
ผู้สินเดินไปเหยียบมือเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่ ถ้าเจ็บนี่ หมดแล้วนะครับประตู ทางด้านของบ้านละกีนมา7 คนเป๊ะนะฮะ
มีครับมีครับประตูมีครับ
ใครวะ ใครวะ หยอง <laughs> หยองวันนี้เหนื่อยนะครับ งานหนักเลยครับหยองวันนี้
ได้ครับ
เดินไปเดินมาครับ
ไม่ได้ลูกเลยครับ
<laughs> งานหนักครับ หนักอะไรวะ โอ้ยผู้สาประตูเจ็บนี่ เจ็บ3 วันเราก็จะรอนะฮะ <laughs> ยังไงก็ต้องรอครับเรามีเวลาให้ผู้รักษาประตูได้เต็มที่ครับ คู่ต่อไปก็ต้องมาเตะในคืนที่4นะฮะ ยังไหวอยู่ครับเล่นต่อได้ เดี๋ยวจะสั้นมาครับเอาครับเกมเริ่มต่อแล้วฮะ ดำเนินแล้วมาสกีครับนำอยู่ครับผ่านไปประมาณ5 นาที พี่อัน ใส่เอาตัวบังเอาตัวบังบังวันนี้ ได้ครับมากระโดดกระแทกแทกครับเตะขวดน้ำออกได้นะครับพี่ยักษ์ ฟังสัญญาครับฟังสัญญาหลังสนามไม่นานครับลืมครับลืม ยิงซ้ายโอ้โหเซฟอีกแล้วครับโอ้โหหมายเลข2นี่ตัดเข้าซ้ายยิงตัดเข้าซ้ายยิงครับโอ้โหโหดร้ายจริง วันนี้ ผมว่าเตะมุมครับ คือกลับมา พี่อัน ตัวบังเสร็จประสบการณ์แม่ โดนแย่ทิ้งออกไปก็ได้ลูกทุ่ม ชิวเอาเจ้าโบวี่ ดึงมาไม่มีเพื่อนช่วยให้กลับมาที่เป๊ปซี่ลองปัดอยู่ว่าไอ้โอ้โหเหินข้ามกาลงไปก็จะเปิดไอ้โอ้โห
เกือบแล้วเลยมันหลุดไปซอย57มันเลย
นะ มาเจ็บมันเลิกแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อมันไปซอยไหนฮะ
โอ้เยอะ
มาย้อนแล้วมาครับ
ชิว
ยกมา
เฮ้ยโอ้โห น่า
เกือบไปแล้วฮะใช้ปลายผมสะบัดแค่เท่านั้นเองฮะเมื่อกี้ ยังได้บอลอยู่บาสกิ โซโลมอน
ชิว
อย่าลงไปนะครับวันไหนเป็นเรื่องเลยทุกทีวะ ถึงนะ
เอ้าเรา2-0ว่าโอ้โห หาหน้าประตูไป เดียว วันนี้สำรองมาเลยนะฮะ บาสกีนครับใครเจ็บใครป่วยใครอะไรนี่อุ่นใจได้แล้วครับตอนนี้ ครับซี่
DJ Elon Matana.
ครับซี่ ชิปมาบอลทะลักไปถึงผู้รักษาประตูเลย
ผ่านไป7 นาทีกว่าๆตอนนี้ บาสกินทำอยู่ฮะ1-0ครับ หมุนยาวๆเข้ามาวันนี้ดับบอลไม่ได้บาสกิน เปลี่ยนโดนหลักมาครับ พี่อัน นะฮะย้อนหลังมาอีกรอบนึงจังหวะนี้ พยายามจ่อเลยนะ สั่นๆมาจังหวะนี้ดับบอลได้แล้วยังไงฮะโอ้แย่งกันนะ ยังได้อยู่นะโรมอน คิว ความคว้าเข้าไปในจังหวะนี้ครับ กลับมาอีกรอบครับตั้งป้อมในจังหวะนี้ยังครับยังไม่ยิงส่งมาพี่อัน ยอด โดนเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับ ดูสวยครับโซโลมอน มาด้านกลาง สั่นไปหน่อยแต่ยังได้อยู่นะ
อุ้ยไม่ถึงครับยอม เกือบครับจังหวะนี้โอ้โหตอนนี้บ้านสกรีนครับครองบอลได้เยอะกว่าครับเห็นได้ชัดเลยครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลมาที่มุมหน้าจอการถ่ายทอดสดของเรา
จอเราจอ LED นะฮะ
LED ครับ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะ
เป็นจอนูนนะครับ
ระบบ
ขาวดำรุ่นใหม่ล่าสุด เอาโต๊ด เอ้ยโอ้โหเซฟครับผู้รักษาประตู
ได้ครับ
โอกาสเริ่มมาเรื่อยๆครับตอนนี้ ประตูก็ควงเข้ากลางมา จะชิ่งครับปูไม่รู้กันแท้แล้วโดนยิงด้วยซ้ายครับเช่นโอ้โห โซโลมองครับเมื่อคู่ชายผิดครับ แล้วเข้ามา บอลเปลี่ยนแล้วสอง แหวเข้ามา คิว ให้มาพี่มอนไม่ดีเลยครับวันนี้
ทุกอย่างเงียบเลยครับ
เอาชิปมาไม่ดีโซโลมองไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาละสวนแล้วครับสน ให้มาโบวี่นักเตะจอมครึ่งครับครึ่งนี้จังหวะนี้เอาไม่ดีจอยิงไม่โดนโอ้โห
โอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นเรียบร้อยนะมาเจอไอ้ตัวนี้ยิงฝันไปนะครับจะได้
โอ้โห ยิงไม่โดนครับ ไม่ได้เอ้าแล้วต่อโบวี่เรียบร้อยครับโอ้โห
พลาดเลยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหไปจ่ายผ่านหน้าประตูครับแล้วไปโดนดักเขาโดนเจ้าโบครับแปรเข้าไปเอาแล้วครับตีเสมอ1-1ครับโอ้ชัดเจนเกมไม่ค่อยจะทำได้ค่อนข้างดีเท่าไหร่ครับน่าเป็นทางด้านของมากีนี่ดีกว่าครับแต่มาได้ประตูครับสำคัญเลยครับลูกนี้ คิว เดินสั้นมาครับบอลอยู่ทางด้านซ้าย ตรงนี้พี่ออสให้เอาพี่หยานเขาให้มาพี่มอนดูกระแทกหลังเจอพี่ออฟโอ้โหแล้วมาแล้วครับ
โอ้ผล เจ้าโบอีกแล้วครับ
จังหวะนี้โบวี่สับโบวี่ให้มาเอฟซี่จัดเข้ามา2-2โอ้โหปัดที่ไม่ได้แล้วจังหวะนี้สุภเชษ ไปแล้วครับไปจังหวะนี้ยิงไม่โดนแล้วมายันอาจารย์คงครับโอ้โห นี่ครับซุปเปอร์ยันครับของดีมีในตัวทำไมเอาไปเป็นประตูอยู่ตั้งนานครับโอ้โห ยิงแปรซัดจังหวะนี้สามเหลี่ยมมุมฉากครับโอ้โห เอาแล้วครับ แล้วเจ้าบิ๊กลงมาบ้านสกรีนเอาแล้วครับ2-1ครับ เอาครับด้านชัดเจนครับฤดูกาลนี้มาเอาจริงครับเอาจริง จาตะ <laughs> ทำไมมึงสตัน
เดี๋ยวบอลต่อบาสกินนะยันไปด้านกลางวันนี้อยู่ที่เจ้าบิ๊ก เกมต่อเนื่องเลยนะสองทีมนี้นะ สายบอลยกใหม่อีกรอบนะหนุ่มผมยาว ย้อนหลังเข้ามาลูกนี้โอ้ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะครับ บาสกรีแทงยัดเข้ามาเบอร์4สโรมอน ต่อที่เบอร์8แล้วคิว อันนี่ฮะดูขากูดูขากูพอ วัน ใช่ครับใครวะ บิ๊กครับบิ๊กอ๋อ มันบาง โยกยิงลูกนี้โอ้โหเกือบครับเกือบครับ7 นาทีครับ7 นาทีครับที่เหลือตอนนี้ครับ จบมาลูกนี้ระวังกันด้วยนะเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนแล้วเจ้าคิว ส่งยาวๆเข้ามาจังหวะนี้เอาเกือบไปแล้ว โอ้ ถ้าคนอื่นไล่ได้แล้วเนี่ย บอลอยู่ที่คิวครับแต่จะมาในกลางบอลย้อนหลังวันนี้ฮะ ยกไปจังหวะนี้ พี่อันเอ้าหลอกสวยครับ เสียงได้ว่าบาสกินยิงนะติดรองเข้าจังหวะนี้ เอาไปลูกคนเนื้อสั้นๆมาให้เขาซะงั้นโอ้โหพลาดเลยเจ้าโบได้สวนกลับแล้วจังหวะนี้หลอกสวยแล้วเจ้าโบ โอ้ทำที่บอลนะเล่นกันต่อไปฮะส่งมาเดี๋ยวปั๊บซี่ฮะแล้วยังไงส่งให้ตัวนี้อีกแล้วโอ้โหปัญหาเกิดครับ
โอ้ไม่ถึงเลยจังหวะนี้
ครับผมคนอื่นได้ตัวนี้ไม่ได้เลยครับ
ลึกไปหน่อยก็จังหวะสักครู่
ข้างนอกมึงเล่นกูไปเยอะข้างในกูนี่แหละ บอลได้บอล หลอกสวยครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ฮะแต่ยังไปฮะ บิ๊ก มาที่มอน โหลมอนจริงจังหวะนี้เกือบไปแล้ว อย่างตรงตัวผู้สาวประตูอยู่นะครับ ยกยาวๆเข้ามาแล้วพักอกก็ได้ฮะ แล้วไงลูกนี้โบ ลั่นครับ นี่ฮะปรับมายังได้ว่าเข้าทางโซโลมอนอยู่นะแข่งกันไปนะหนุ่มผมยาวเอาจับบอลลั่นเจอสวนกลับยาวๆเจอยาวเอาลูกนี้แล้วไง สน คิดอยู่ฮะตอนนี้จะเล่นอะไรดี สนในบอลอีกรอบไหมจังหวะนี้นี่ฮะหลอกสวยครับ เล่นเร็วเข้าไปดึงหลอกไว้สวยจังหวะนี้ฮะบอลสกรีนได้บอลอยู่ฮะ เบอร์6คิว มาที่พี่ อัน พอน อย่าไปด้านกลางวันนี้ ยังได้นะโอ้โหส่งผ้าเลยโซโลมอน4 นาทีครับ4 นาที ถุงยาวมาที่แป๊บเซีย โอ้โหรอครับรอครับรอครับรอบอลให้นิ่งครับค่อยยิงครับ หาเลยมาซารามาสกรีน มาที่โซโลมอน บิ๊ก ดักบอลไว้นะฮะเชฟอยากเข้ามาเจ้าสนจับบอลลั่นไว้นะฮะ ได้บอลไปที่คิวครับ ว้าวเลยครับโอ้โห ทางด้านหลังครับ หาเล่นเร็วเข้ามาครับโจบิ จะได้กล่าวไอ้โซโลมอน ออกขวาแล้ว เดี๋ยวหลังมาที่พี่อัน ยังไปต่อได้จังหวะนี้เอาบาสกรีนแล้วเปิดยัดเข้ามาจังหวะนี้ ระวังกันด้วยเคลียร์ทิ้งไปก่อนเลยนะ ออก ยกหมาจังหวะนี้เน้นๆนะสโลบอลแล้วยังไงคนเดียวไม่มีจังหวะนะแต่บอลไม่ได้ฮะ ชัดเจนชัดเจนจังหวะนี้อยู่ที่เจ้าแป๊บ เปิดข้ามฟ้ามาพี่ยัน ยกมาจังหวะนี้เอ้ยโอ้โหหลอกครับสุดยอดครับแล้วยิงติดบล็อกผู้สาวตู้ ตรงนี้ได้อยู่อยู่ที่เจ้าแป๊บเลยฮะ เอาครับหลอกหลอกหลอกหายนะครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดทีเดียวฮะดูลูกโหม่งหลอกเมื่อกี้ของเจ้าสนนะฮะใช้ได้ทีเดียวนะฮะชาวบ้านแตกตื่นหมดเลยฮะ <laughs> มาที่คิว อีกรอบนะฮะ อย่างได้บอลในจังหวะนี้ครับแล้วลูกนี้ ไม่ออกด้วยนะเล่นต่อไปยกสูงมาจังหวะนี้แล้วจะทันหรือไม่ฮะโอ้โหแข็งแรงครับแรงครับ โอ้เข้าทักเข้าด้านหลังจานฟาวเมื่อกี้จัน ได้บอลอยู่ว่าบาสกินโซโลมอน บิ๊กแล้วยังไงจังหวะนี้เติมขึ้นไปด้านหน้า ยังได้อยู่ฮะเจ้าคิว เปิดยัดเข้าไปจังหวะนี้เอาละเดี๋ยวลึงสวยเดี๋ยวเจ้าบิ๊กยังไม่ได้ยิงครับมีจังหวะตรงนี้ยังไงลูกนี้ประตูหุ่มจะช่วยไม่ได้ครับชัดเจนจะได้ถึงระดับอยู่ที่เจ้าแป๊บเลยตรงนี้ระวังกันด้วยนะ บอกหน่อยฮะสกินบาสันยังได้อยู่นะบาสกิน
นาทีเศษครับมีเจริญกับโกลเด้นบอยครับคู่ต่อไปเตรียมตัวด้วย
ไม่ผ่านนะติดพวกกันเองนะเอาดักบอลไว้สวยนะโซโลมอนครับ
อ้า
แล้วฟาวย้อนหลังครับโอ้
ว โอ้นี่ครับเหยียบเสร็จปุ๊บยิ้มครับแม่พร้อมเดินไปสะกิดเฮ้ยสองลูก <laughs> พี่เชษฐ์กับพี่บอลครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับ
เอามาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ โดยโซโลมอน ของบาสกรีนเปิดไปจังหวะนี้ ระบบล่มครับเมื่อกี้ครับ เปลี่ยนตัวแป๊บนึงครับเปลี่ยนตัวแป๊บนึงครับ สั้นๆมาบาสกรีน ย้อนหลังเข้ามาโซโลมอนอีกรอบโซโลมอนยิงยันลูกนี้แล้วติดบอลครับยังได้อยู่นะบาสกรีน มาสั้นแล้วเจ้าบิ๊กได้บอลจังหวะนี้ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบแล้วเจ้าบิ๊ก ระวังกันด้วย เจ้าโบได้บอลย้อนหลังไปผู้ใหญ่ เปิดยัดมาจังหวะนี้สวยงามทีเดียวแล้วยิงแล้วเจ้าแบบที่ก้มหน้าก้มตาซัดอย่างเดียวไม่สนใจใครครับ
นาทีเดียวครับทดเจ็บ รายการเดินสายครับ เมื่อเช้าห้ามไก่ชนนะครับตอนเย็นไปห้ามประกัดครับตอนเย็นมาห้ามบอลแทนครับ
ได้ชั่วโมงละ20 บาทเองฮะมากัดทีเป็นชั่วโมงนะ
ห้ามประกัดนิด
ประกาศ
โอ้โหแยกกันมันเลยนะครับ หลุดครับพี่ รีบร้อนหรือเปล่าโอ้โห ง่ายๆเลยครับจับขวายิงไส้
ใกล้เกมครับ
บอลเสียบเสา โอ้โห
เสมอทั้งนั้นฮะยังไม่ได้อยู่นะฮะสกอร์คงที่แล้วตอนนี้ครับ 2-2 ครับ
เสมอกันดอกมาดูดอกกันตอนนี้
มาไง จบหมาจังหวะนี้ให้เก้า เจโบไปที่คนนี้แล้วแป๊บซี่ครับ แล้วยิงออกไปเลยจังหวะนี้ เจอที่กลางสนามเลย2 ทีมครับ เดี๋ยวพักสิ่งที่น่าสนใจฟังสิ่งที่น่าสนใจนิดนึง
การยืนรายการหนาวจะจบแล้วเหรอ เดี๋ยวดิ